ไปต่อไม่ไหว นักร้องสาวตัดสินใจแยกทางสามีหลังแต่งงาน 4 ปี มีกระแสข่าวมาสักพักแล้วว่านักร้องสาวพั้นช์วรกาญจน์ได้ห่างกับสามีนักธุรกิจหลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า 4 ปี ส่วนโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิม สาวพั้นช์ก็บอกว่าให้เวลาในอนาคตเป็นตัวตัดสิน ส่วนเรื่องทายาทตอนนี้ก็พับโครงการไปได้เลย เพราะไม่อยากมีแล้วโดยล่าสุดสาวพั้นช์ได้เปิดใจผ่านรายการแฉว่าสถานะตอนนี้แยกทางกันแล้ว ได้คุยกันแล้วตัดสินใจเป็นเพื่อนกัน เหตุผลของการจบรักครั้งนี้ เพราะปัญหาที่สะสมมานาน เลยรู้สึกว่าแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองน่าจะดีกว่า เขาก็มีหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแล เราก็มีหน้าที่ของเราตรงนี้มานานแล้ว ซึ่งก็แยกทางกันมาเป็นเดือนแล้ว อดีตสามีคือคนที่พั้นช์คบหาด้วยนานที่สุด เราเป็นเหมือนเพื่อนกันมาตลอด อยู่ด้วยความเคยชิน เพราะที่ผ่านมาโฟกัสแต่เรื่องงานไม่ได้มาโฟกัสเรื่องครอบครัวสักเท่าไหร่ รวมถึงทัศนคติเราไม่ตรงกัน การใช้ชีวิตไม่ตรงกัน แต่ก็ยังสามารถคุยกันได้ในฐานะเพื่อน ส่วนโอกาส return ไม่มี ตัดสินใจแล้วว่าไม่ค่ะ ตอนนี้อยู่แบบนี้มีความสุขดีแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ